우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나 지 않 게 I say I'm really fine.
ย่ามาเยี่ยมน้องนะคะ คนแล้วนะคะ หลังจากที่เราเที่ยวค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้เราอยู่กันที่สิงห์ปาร์คหรือว่าไร่บุญรอดแลนด์มาร์คคืออะไรคะย่า เห็นกันตัวใหญ่มาก ลักษณะคือสิงห์นะคะ
สัญลักษณ์
สีทองอยู่ตรงทางเข้า ถ้ามาเชียงรายทุกคนน่าจะมาแวะที่นี่เนาะ ไร่กว่า 8,000 ไร่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าเป็นยังไง รถนะคะก็จะออกเป็นรอบๆ ก็จะมี wristband อย่างนี้นะคะ ค่ารถ 150 บาทค่ะ
16 โดยการริเริ่มของคุณปิยะ ภิรมย์ภักดี ซึ่งในปัจจุบันได้ใช้พื้นที่ในการเกษตรกรรมหลากหลายชนิด เช่น เพื่อป้องกันศัตรูพืช หากมีความจำเป็นที่ต้องใช้สารเคมีบาง
ปีนักษัตรนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีเสือนะครับผมสำหรับรถของเรานะครับ ผมก็จะเป็นระบบ shuttle bus นะครับผมทุกๆ 15 นาทีรถคันต่อไปนะ
ในจุดแรกที่รถ shuttle bus จอดค่ะ ก็จะเป็นวิวทะเลสาบ มีปลาคาร์ฟ มีปลาหลากหลายพันธุ์ พร้อมกับวิวหงส์ ค่ะ ในจุดนี้สามารถให้อาหารปลาได้ ซึ่งน้องปลาก็อ้วนมาก มีอาหารปลาจำหน่ายนะคะ ชุดละ 20 ค่ะ
อายุมันมากเขาจะโต ผมไม่ได้กินอะไร
หงหันหนีเราไปหมดเลย
อาหารฉันสามตัว
อันนี้หงส์นะคะ
เมื่อไหร่เธอว่าง
ค่ะด้านหลังนะคะจะเป็นนักษัตริย์ปีเสือนะคะ เขาจะเปลี่ยนทุกปีค่ะ แต่ละปีไม่เหมือนกัน ปีนี้ปีเสือก็จะเป็นน้องเสือค่ะ
ครับ ตรงกลางก็จะเป็นดอกมาการเรตนะครับ สีขาวๆด้านหลังก็จะเป็น peacock cactus นะครับ ครับก็เมื่อนักท่องเที่ยวนะครับ ถ่ายรูปเสร็จนะครับ
เราเจอประตูทะลุมิติแล้วนะคะ ไปสู่สวน ไปเลยค่ะ
และสามารถเลือกที่จะทำชาด้วยรสชาติที่คุณผสมเองได้เลยค่ะ
สามนะคะ ไปนี่แหละแสดงอัดสามมาด้านนี้เลยแล้วก็ปิดได้2 ชนิด
วัตถุดิบที่นำมาทำชาก็ไม่ใช่แค่ใบชาอัดสำอย่างเดียว
คุณย่าตักเลย
ยังมีมะตูม ดอกอัญชัน หรือว่ามะนาวที่ช่วยในสรรพคุณหลายๆด้าน
ว่าจะเอา คุณย่ามาเยี่ยมน้องนะคะ
ขอมั่งเถอะ
ไป คุณย่าลองเข้ามา
ไม่ใช่ฝ่ายฮะ
โอ้โห
ไม่ใช่ฝ่ายไม่ใช่งัว
อ้วนๆดูแลอย่างดีนะคะ
ไม่ใช่งัวไม่ใช่ฝ่ายเถอะ ไม่รู้เป็นไร เหรอ
เขาคือวัววาตูซี่นั่นเอง เป็นสายพันธุ์นำเข้า
อ๋อ
นะคะ ถิ่นอาศัยของเขามาจากแทนซาเนียนะคะ ไม่ใช่ธรรมดา นี่ โอ้โห ตัวใหญ่มาก
แหมเขาไปจนกันโป๊ะเป๊ะ
โอ้โห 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 สารเขา เขาจะดังขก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 นี่ ตัวใหญ่มาก
ถึงกิจกรรมปั่นจักรยานและอีสกูตเตอร์นะครับ จุดบริการนะครับจะมีร้านพิซซ่านะครับบาร์เฮาส์พิซซ่าเรียนะครับซึ่งตั้งอยู่ชั้น G ของหอคอยซิปไลน์นะครับ ส่วนด้านหน้าซ้ายมือนะครับนี่คือพื้นที่ของ Airplane Food Truck นะครับขายอาหารจำพวกฟาสต์ฟู้ดต่างๆเบียร์สดนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับอาคารสีแดงนี่คือพื้นที่จำหน่ายของฝากของที่ระลึกต่างๆนะครับในแบรนด์ของบุญรอดและสิงห์
มาละไป
กีฬา extreme นะคะ คุณย่าจะลุยวันนี้ สวยคุณย่าถ่ายไหม ด้านหลังนะคะจะเป็นกีฬา extreme ไม่ว่าจะเป็นโหนสลิงไต่กำแพงสูงนะคะ ซึ่งคุณย่าจะพาไปลองเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันหน้าร้านอาหารภูภิรมย์แล้วนะคะ หลังจากที่เราเที่ยวในไร่ของบุญรอดนะคะ กว่า 8,000 ไร่ก็เหนื่อย เติมพลังกันที่นี่เลยค่ะ
จะเอาอะไรปลา
ที่ร้านภูภิรมย์นะคะมีอาหารน่ากินแล้วก็เป็น
อาหาร
signature หลายอย่าง
สลัดผักสด
บรรยากาศร้านก็สวยงามเย็นสบายนะคะ
เมี่ยง
ไม่ร้อนนะคะ แม้จะเป็น outdoor ก็ตาม
ชื่ออร่อย
ไก่ ทอดน้ำปลาภูภิรมย์ค่ะ
โอ้โหชิ้นใหญ่อย่างนี้นะ
ใช่ พร้อมกับวิวที่มีหงส์อยู่ที่ lake ทะเลสาบนี้มีหงส์
นี่คือผัดหมี่ของ ภูภิรมย์นะคะน่ารับทานไหมคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้
ต้มยำกุ้ง
ฝรั่งคงชอบ
จากนั้นเราทำการเดินทางต่อไปยังจังหวัดแพร่ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม พระเจ้าอวยพรค่ะ